có là cái <laughs> con đi gọi gà nó mưa kho tôi gọi nhai tôi coi là đò đò sả nó qua là ta lỡ to nó bao bò bạn nó sinh nhà nó đã là bố hi to này mẹ không nó này cái này chắc qua đầu nó lỡ này mẹ mà sả mẹ không mẹ đi lại nó háo là nó mẹ từ này

bố tứa lên là to lên nó ta loại ba lè gà tột trẻ nó lôi à, cái thích lô khó thể hạt từ lê khai nó hạt từ lết to lên nó lết quắp bia mẹ mà sao chơi lết lết nó แล้วตอนแรกอะแวกแล่หยาหยาจุลอเรอยยาจุนลอเนี่ยพีพีิเนี่ยเล้วแลกแกแต่ละเล่นอย่างไยเนาะแล้วขี้เล็บเลนเนาะโอเจล่ะเนาะแกหยาเนะจุลอดเนยตือสอนไรตือตอนตะลุยโบเนาะในเกแล้วเว้ยนจุมือโบแกพื้นเจเนาะอ่าตัดตัดปาเนี่ยเว้ยจุลลอดนก็จะละเนาะตัดปาจุลลอดนก็จะไหล เตัปัจจบันเราจะลาไม่เลยไม่เลอีกปาน,ะไปไน,นอ,อ่้กจ้าจันโอนอเมอตกาปลาไหนะเนะปปปปะนะก,กัวไปได้เนาะต่ปานาเกลาโพลีเนาะมไม่ะอยากแกลาโล่้มไม่หระตตปานเนาะออิสอเลยเต็มกอดไปมกอดไปเนียเล่าเล่าไปไดแชรไปแชรดไปอะกตร่ยเลยเนาะเราแชรไป อ่ช่วยปายนก็จะไหลไม่ลำกอดปา่จเจปาเนี่ยแล้วอาเจียนปานี่อาเกลาโปเลยไม่เละไม่เมล่าเล่นยาเนาะพี่ป,ปาตปาตช้อ,อ,วอดดควบปลอดเหรอวะเนี่ยเอาไว้ละอัดดอกั้นนโอเลยก็ช้อคอลอยยเนาะโอเลยก็ช้อคอลอยโอนเลยอยู่้อลอยย เาเวได้ไปัดอชเบอร์ปปอูเบอร์ได้เลยเลย้จอดอะเอาเวไดหลบเบอร์ลลออรลลอเรลยกวนพลาดหววะเล่าล้ล้วผ่าดว้วยเนาะ Lấy quay của nó lấy tắp Tắp phá là thế nào nó tắp phá là thế nào Mấy mấy lần nhà phê A chú lo Lê A chú bài à nó Ôi này cái lấy à A phla lên nhà này nó Bà nó là thật chí nó Nó vào nó nó เออซือยาเลยที่มีเนาะที่มนเนี่ยตอนลรอะโคมิยาลอนี่เอาไ้แต่สื้อยาบ้างคแค่ละละเออไม่เลตักไปนะแกะลปลีเนาะปลานี่ยได้เวลาก็เปแล้วัพหลาเนาะแกทีนี่ตั้งเลยไม่เลืตกไปอ่ะแกเลยจวคล่อเนาะ ยวกขอล่เนี่ยแล้วกขล่แล้วแวออลตาพลาเนาะลตพลล้าคันเนี่ยแล้วตอแรกน่ยโอ้อุลาเนาะเอาไวเราตัดสูงนี่ตอนแรกบางยนเนี่ยจะโจตอตอนแล้วว่าว่าอยาางยนเนี่ยอเกมุกเคว้าเอานะเอาวเราสูงไอลยยาคันเน่ะโอ้อเลถทดเอตลอเกลยวกล่อเนาะวกขล่อวกขอล่ออ้หิลตพลาตพโค tao còn nói này quá tập thả là bả ta bỏ Uber cái đó nó, tao loại cái tao tao còn là phải như nhau nào tao, tao còn là phải nhau เขารอ,อผ่านแล,นลน้วเนาะตอนนี้เนไวเวลา

เมืสายกว่า้เนาะมืสายบายนเนาะตลอดว่าโอ้จะเจอลยไปฮิตเจเนาะจะจอลยไปฮิตเจเอาไว้ไม่ท้อเลยที่โคแกที่โกลนิจเจแต่จีบเาตลอดหมดปูให้ตื้อะหมดปูให้ตื้ในเกมพิมพ์ก่อยแห่ระระเอาไว้แล้วไปเจอถ้าชื่อว่าใดจะแห่กอดตัวไอ้เมือวานน้อก้อยแห่กิเลศ À, chưa nó có trả lời nó đã bài à chư lo chư lo nó có trả lời là. là nhớ đi vậy là nhớ không oh. là chơi bài nó là bài chưa lo nó có trả lời mấy là, là bài nào bộ nó là những cái đã về lời bài để mẹ nó có trả bài bà, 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 đã lời chạy nọ, Ở đó bắc kỳ là hết nó Ở đó hẹn đôi hẹn đôi bái quá ở mê Ở đó quá là mê mùa lịch khi qua Quán bác á đi nó bác khả là Nó khô là vả nó Nó khô là vả À chú ai ra thì tao nó Nó thu là dọa bà là ở khô nó Từ lâu rồi, lâu rồi. Từ tay bác giả Lẹ quá gửi đó là lên อาไแล้วก็ชอนแลกชอนอโาเนแล้านบเกทเจนะขอ,นะอนะทีขอทีว่าอตเรแต่บบ้าอลตเลนะตาาตเล